เอาไหม ให้ตังค์เย็นนี้นะตังค์เย็นนี้นะตังค์เข้าไม่ได้
อาซัง คุณยายดุนะคุณยายกินเนื้อนะลูกนะ
โอเค หรือตังเข้ามาดูให้ไมค์ล้มไม่หมดเลย
คุณยายชอบกินตาปลาทูนะลูกเดี๋ยวกินตาตา
โอ้ ยโอ้โหแก่เนี่ยกินตามมาดูไปสามสองหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีคร
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคัรับพี่พี่ครับ
บ
Happy New Year ครับทุกคน
สวัสดี Happy New Year
อ่า
ครับผม
ครับขอบคุณครับวันเด็กแล้ว
วันเด็กแล้วเนาะ
เออ
ครับใช่
ไม่เพราะเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศไงรู้สึกว่าเพิ่งเพิ่งได้
อ๋อ
Happy New Year ทุกคนเลย
อ่า
เออวันนี้ก็คือมาในธีมงานวันเด็กเลยเลโก้ของเรา
ใช่ครับ
ใช่ก็คือซังเป็นผู้ปกครองแล้วเราสองคนเป็นเด็ก
อ่าให้อยู่น่า
นี่เราอยู่
ได้อยู่ไหม
เชื่ออยู่
วันนี้เราก็มางานเลโก้กันที่พารากอนครับเข้าเนื้อหาดีกว่า
ใช่ ใช่ใช่ครับผม
อ่ะยังไงบ้างเมื่อกี้เมื่อกี้ทำกิจกรรมอะไรบ้างฮะ
กิจกรรมเมื่อกี้ก็มีการแบบต่อเลโก้แบบไร้ขีดจำกัดเขาเรียกว่าไร้
เฮ้ยเอาจริงเป็นเป็นกิจกรรมที่น่ารักมากเลยนะมันไม่เหมือนอีเวนต์ปกติตรงที่เป็นการ
เออ
การจัดโต๊ะแบบนั่งแบบเหมือน
นั่ง
fine dining อ่า
fine dining แต่เป็น fine dining ที่ให้ต่อเลโก้กันแบบว่าไม่มีการเขาเรียกว่าไม่มีการบังคับว่าแต่งอะไรให้ต่อไปอะไรก็ได้ตามที่ใจเราต้องการ
เออสร้าง เออให้แล้วแต่จินตนาการ
ซึ่ง เหมาะกับนิวมากเพราะนิวเขาเป็นคนแบบไม่ชอบอยู่ในกรอบ
หายใจฮึดทุกตัวรีบ
อ่า
อ่า
<laughs> ทำไมมันช่วยสร้างสมาธิหรือยังไง
เสริมสร้างจินตนาการ
คือ มันเป็นการเสริมสร้างจินตนาการนะครับใช่แล้วก็แบบเรารู้สึกว่าทำอะไรที่มันอยู่ในกรอบมันจะแบบน่าเบื่อเอ่อถ้าเกิดการที่แบบได้เสริมสร้างจินตนาการอย่างนี้มันจะแบบเป็นการ
เออ เออ
ใช่
ฉีกกรอบออกมา
เออฮะ
สนุกมากจนแบบเหมือนต่อจนลืมแบบว่าเขาจะเรียกขึ้นเวทีตกใจเลยเพราะว่ายังไม่รู้จะต้องทำอะไรแต่เพราะมัวแต่ต่อโฟกัสที่ต่อเลโก้อยู่
เออ แล้วนี้ลูกมาควบคุมเรายังไงบ้างฮะ
อ่ะเป็นไงบ้างยายซังเป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงานกับพ่อพ่อ
เออ
วันนี้ลูกมาคอยควบคุมว่าเออคอยดูว่าอย่าให้ป๊าป๊าพ่อพ่อแต่ต่อเลโก้เพลิน
เออ
อ๋อตื่นเต้นที่สุดตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ที่สุด
ว่าไงนะเสียงไม้ไม่เข้าเสียงไม้ไม่เข้า
ที่สุด
แล้ววันนี้
สร้างมาอยู่นี่ครับลูก
มาอยู่นี่ลูก
วันนี้ซังร้องเพลงด้วยร้องเพลงเยอะเลยวันนี้
เออ อ่า
อ๋อ
อ่าอะไรนะ
อะไรนะไม่ได้ยินด้วย
พ่อเอางี้แกแกบอกว่าพ่อพ่อยืมไมโครโฟนซังรู้สึกประทับใจพ่อพ่อมาก
พ่อพ่อให้ยืมไมโครโฟน เพราะเพราะปกติเพราะไมค์ไมค์ของของแกจะเป็นของงานแล้วไมค์ของงานเขาจะไม่ค่อยดูดเสียงเท่าไหร่เออก็เลย
ร้องชัดมาก อ๋อ
เลยสลับกันใช่
นี่แต่เมื่อกี้ร้องเพลงชัดมาก
ชัดมากใช่
ใช่ครับ
ชัดกว่าพ่อพ่ออีก
เอ้ยเกินไปก็มาสลับไมค์กันไง
ไม่พ่อพ่อเป็น feel การร้องแบบ Gen Z ไง Gen Z การร้อง
อ่า
Gen Z จะติดไม่ค่อยชัดอยู่
อ่า
อ่
แล้ว
อ่า
า
อ่า
วันนี้ยายซังมาดูแลพ่อพ่อดื้อไหมครับ
อ่าสลับบทเนอะสลับบทกันเนอะอันเนี้ย
อ่า
เออไม่ดื้อ
เก่งมากลูกเอ้ย
อ่ะ
ใช
เออ่
จะหันไปดูหน้าพ่อพ่อกับป้าด้วย
แบ่งให้อยู่แล้ว
แล้วก็ได้เยอะกว่าพ่อพ่อป๊าป๊าด้วย อ่าวันละหนึ่งร้อยพอไหมลูกเดี๋ยวนี้พอไหม
ใช่
วันละร้อยพอไหมลูก อ่าร้อยห้าสิบ
ได้ ร้อยสิบสองวันนะครับร้อยสิบสองวัน
แล้วแล้วร้อยห้าสิบหนูซื้ออะไรบ้างร้อยห้าสิบหนูซื้ออะไรบ้างในวันหนึ่ง
แต่ดูท
กินข้าวแล้ว เอาไปเลี้ยงน้องๆด้วยไหม
แล้วก็ซื้อเลโก้ต่อด้วยใช่ไหมที่โรงเรียน
ำเอ้
เออก็คือ
อ่
ย
กินข้าวของตัวเองแล้ว
า
เออ
ก็ซื้อข้าวเลี้ยงน้องๆแล้วก็ซื้อเลโก้ต่ออ่า
เลี้ยงน้อง อ่า
ร้อยห้าสิบ
อ่า
อ่า
สามขวบ ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบแล้วข้าวซังกินอะไรลูกร้อยห้าสิบเป็นเนื้ออะไรลูกเนื้อวากิวไหม
โอ้โห
เกรดเอบว
ร้อยห้าสิบดอลครับร้อยห้าสิบดอล
ไปกินที่ไหนอ๋อดอนดอน
ร้อยห้าสิบดอล
โอเค
แต่กินเนื้อวานไม่ได้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมันอร่อยกินไม่ได้
อ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวมันจะสูญพันธุ์
เดี๋ยวมันสูญพันธุ์
แบบนี้เราเป็นไงบ้างเลยอ่ะ
เออ
ขายเลยขายกันเลยยายซังขยับตรงไม้
อ่าขายบัตรขายหน่อยโอ้ย
อ่าซังซัง
มาขยับมา
หนูขายบัตรหน่อย
ลูกมา
วันนี้วันนี้อยู่ๆได้โปรโมทฟรีลูก
ดิลูกหนูทำงานเยอะกว่าพ่อพ่ออีกตอนเนี้ย
เออโปรโมทเข้ามาอ่ะยายซังโปรโมทงาน
โอ้สื่อเต็มเลยโปรโมทฟรีงานเขา
ใช่มันเป็นยังไงครับ อ่า
อื ม
on air ไม่ใช่ on air ลูกแสดงจริงลูกแสดงจริง อ่า
อ่า
ยายซังมี
แล้ว ที่อยู่ในมอลแล้ว international เจเจทำไงครับที่บินมาดูไม่ได้ทำไงครับ
เออ
มีไลฟ์สดด้วย
อ่า
อ่าก็ดูได้ทั่วโลก
เออสำหรับ international เจเจที่บินมาไม่ได้ดูไลฟ์สดได้
ซื้อได้ด้วย
ยายซังรู้สึกไงว่าหลายคนอยากขึ้นเป็นแขกรับเชิญเราเรามีวิธีเลือกแขกรับเชิญเรายังไงบ้าง
ด้วย
เอาคนที่เราสนิทอย่างเดียวครับ
ใช่ครับ
ใครสนิทกับเราบ้าง
สนิทใครบ้าง
ไม่มี
ก็เลยยังหาไม่ได้ไงครับตอนนี้ยังไม่มีแขกรับเชิญ อ่า
เออ
อ่
ใช
อ่
่
า
ต้องต้อง
า
casting ก่อนไหมลูกคือ
ต้อง cast
ต้อง cast ก่อนไหม โอ้โห
อ่า
เห็นไหมล่ะขายงานพ่อด้วยขอบคุณนะคะ
ไม่งั้นพ่อพ่อกับบ๊าฝากย้ำอีกทีว่าขายบัตรเมื่อ
เออ
ครับ
ไหร่แล้ว
โอเคครับผมก็สำหรับใครนะครับที่ฟังไม่รู้เรื่องนะครับทางนี้เรามีวุ้นแปล
ก็
อ่ะ
ภาษาของยายซังนะครับอ่ะ
คุณแปลภาษาเชิญค่ะ
ครับผมก็วันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้นะครับผมสำหรับ fan meeting นะครับผมโพก้าซังแล้วก็เตนิวนะครับผมก็จะมีขึ้นที่วันที่ ยี่สิบแปด นะครับผมที่ Union Hall Union Mall ครับผมก็
อืม
วันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ครับ สิบโมงตรงนะครับกดบัตรได้ทาง Thai Ticket Major ออนไลน์นะครับผมแล้วก็วันที่สิบแปด
ครับผม
นะครับถ้าเกิดบัตรยังเหลืออยู่ก็สามารถหาซื้อได้ทุกช่องทางนะครับก็มีไปที่สาขาก็ได้หรือว่าออนไลน์ก็ได้นะครับใช่
อืม ใช่ครับรับรับประกันว่าจะมีแต่ความน่ารักนะครับเพราะว่าในงานเนี่ยจะเป็นเอ่อ fan meeting feel แบบว่าแบบเอ่อเป็นประชุมผู้ปกครองอ่ามีพ่อพ่อป้าป้าแล้วก็มีเนี่ยแล้วก็มีคุณยายเจ้มาเป็นพยานว่าเออเด็กคนนี้เป็นเด็กตั้งใจเด็กดีหรือ
อ่า
โชว์โรงเรียนอนุบาล feel นั้น
เปล่า เออเอาสมุดพกมาด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ก็จะมีแต่ความบรรยากาศความน่ารักและความ
อ่า
cheer up กัน
ใช่แล้วใครไม่มาก็โดนจัดชื่อ
ใช่
โอเคครับ
ครับ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
อ่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะโมกา
บ๊ายบายยายเจเจ๊บ๊ายบายยายเจเจ๊บ๊ายบาย
ชูมือสูงสูงพระมือชูมือสูงสูง
บ๊ายบายครับลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปกินนมก่อน
ขายเองได้ด้วย
เออ